รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนักศึกษากศน.ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับครูอานนท์แสนทวีสุขนะครับครูกศน.ตำบลกศน.อำเภอสิรินธร สำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ เป็นการเรียนการสอนในรายวิชานะครับเศรษฐกิจพอเพียงรหัสวิชาทช31001ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ครับผมเราก็มารู้สาระสำคัญของวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตรนะครับรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชดำรัสชี้แนวทางการดำรงอยู่และการปฏิบัติตนของประชาชน ในทุกระดับให้ดำรงชีวิตไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับก็ให้นักศึกษากศน.ทุกคนนะครับเตรียมสมุดปากกานะครับเพื่อทำการทดสอบก่อนเรียนก่อนนะครับ ข้อ 1 ข้อใดอธิบายถึงแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงได้ถูกต้องที่สุดก แนวคิดนี้ใช้ได้เฉพาะเกษตรกรเท่านั้น ข ความพอเพียงคือการรู้จักคิดพอใจกับสิ่งที่ตนมีอยู่ ค ความพอเพียงหมายถึงพออยู่พอกินพอใช้และไม่พึ่งพาผู้อื่นง ความพอเพียง คือ การพอมีพอกินสำหรับตนเองและครอบครัว ข้อ2นะครับหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงที่สำคัญที่สุดคืออะไร ข้อก การจัดการ ข การพึ่งตนเอง ค การรวมกลุ่มของชาวบ้าน ง ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความสามัคคี ข้อ 3 นักศึกษาสามารถนำหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการเรียนได้อย่างไร ก็ เน้นการพึ่งพาตนเองเป็นสำคัญ ขอ ไม่ทำความเดือดร้อนให้บุคคลอื่น คอปฏิบัติตนในลักษณะการพออยู่พอกิน งอถูกทุกข้อ ข้อ 4 สิ่งใดเป็นเป้าหมายสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียง ก ความหรูหรา ขอความฟุ่มเฟือย คอความอยู่ดีกินดี งอความเป็นเอกภาพ ข้อ 5 แนวความคิดเกี่ยวกับระบบของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพระราชดำริในพระมหากษัตริย์พระองค์ใด ก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คอพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช งอ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ความพอเพียงหมายถึงความพอประมาณ มีเหตุผล รวมถึง ความจำเป็นที่ต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี พอสมควร ต่อผลกระทบใดๆอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบรู้ความรอบคอบและความระมัดระวังอย่างยิ่ง ในการนำวิชาการต่างๆมาใช้ในการวางแผนและการดำเนินการทุกขั้นตอน และขณะเดียวกันจะต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติให้มีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตและความรอบคอบรอบรู้ที่เหมาะสมดำรงชีวิตด้วยความอดทน ความเพียรมีสติ ปัญญาและความรอบคอบเพื่อให้สมดุลและพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และกว้างขวาง ทั้งด้านวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมจากโลกภายนอก พร้อมทั้งสามารถนำแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการประกอบอาชีพอย่างเหมาะสม เรื่องที่ 1 ความเป็นมาความหมายหลักแนวคิด นะครับความเป็นมา ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พัฒนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อที่จะให้พระสกนิกรชาวไทย ได้เข้าถึงทางสายกลางของชีวิต และเพื่อให้คงไว้ซึ่งทฤษฎีของการพัฒนาที่ยั่งยืน ทฤษฎีนี้เป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตซึ่งอยู่ระหว่างสังคมระดับท้องถิ่นและตลาดระดับสากล จุดเด่นของแนวทาง ปรัชญานี้คือ แนวทางที่สมดุล โดยชาติสามารถทันสมัย และก้าวสู่ความเป็นสากลได้โดยปราศจากการต่อต้านกระแสโลกาภิวัตน์ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญในช่วงปีพ.ศ. 2540 เมื่อปีที่ประเทศไทยต้องการรักษาความมั่นคงและเสถียรภาพเพื่อที่จะยืนหยัดในการพึ่งพาตนเองและพัฒนานโยบายที่สำคัญเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศโดยการสร้างแนวคิดเศรษฐกิจที่พึ่งพาตนเองได้ซึ่งคนไทยจะสามารถเลี้ยงชีพได้ โดยอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระราชดำริว่า ไม่ได้มีความจำเป็นที่เราจะกลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ พระองค์ได้ทรงอธิบายความพอเพียง และการพึ่งตนเองคือทางสายกลาง ที่จะป้องกันการเปลี่ยนแปลง ความไม่มั่นคงของประเทศได้ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ชี้แนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระราชดำรัสแก่พระสกนิกรชาวไทย มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 มีใจความว่าการพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้นตอน ต้องสร้างพื้นฐาน คือความพอมี พอกินพอใช้ ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและใช้อุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เมื่อได้พื้นฐานมั่นคงพร้อมพอควร และปฏิบัติได้แล้วจึงค่อยสร้างเสริม ความเจริญและ ฐานะเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป และนับจากนั้นเป็นต้นมาพระองค์ได้ทรงเน้นย้ำถึงแนวทางการพัฒนาหลักแนวคิดพึ่งตนเองเพื่อให้เกิดความพอมีพอกินพอใช้ของคนส่วนใหญ่ โดยใช้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงความมีเหตุผลการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ตลอดจนทรงเตือนสติปวงชนชาวไทยไม่ให้ประมาท มีความตระหนักถึงการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนที่ถูกต้องตามหลักวิชา และมีคุณธรรมเป็นกรอบ ในการปฏิบัติและการดำรงชีวิต ต่อไปเราก็มารู้ความหมายของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับนักศึกษา ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนวทางการดำเนินชีวิตแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย เป็นปรัชญาที่เป็นแนวคิดหลักการและแนวทางการปฏิบัติตน ของแต่ละบุคคล และองค์กรทุกระดับตั้งแต่ระดับครอบครัวระดับชุมชน และระดับประเทศทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศ ให้ดำเนินไปในทางสายกลางโดยคำนึงถึงความพอประมาณกับศักยภาพของตนและสภาพแวดล้อม ความมีเหตุผลและ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว โดยใช้ความรู้อย่างถูกหลักวิชาการ ด้วยความรอบคอบและระมัดระวังควบคู่ไปกับการมีคุณธรรม ไม่เบียดเบียนกันแบ่งปันกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และร่วมมือปรองดองกันในสังคมซึ่งนำไปสู่ความสามัคคี การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ได้ ต่อไปเราก็จะมารู้หลักแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับ หลักแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงคือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลางและความไม่ประมาท โดยคำนึงถึง ความพอประมาณ ความมีเหตุผลการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวตลอดจน ใช้ความรู้ความรอบคอบและคุณธรรม ประกอบการวางแผนการตัดสินใจ และการกระทำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีหลักพิจารณาอยู่5ส่วนดังนี้ ข้อ 1 กรอบแนวคิดเป็นปรัชญาที่ชี้แนะแนวทางการดำรงอยู่และการปฏิบัติตนในทางที่ควรจะเป็น โดยพื้นฐานมาจากวิถีชีวิตดั้งเดิม ของสังคมไทยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ตลอดเวลา และเป็นการมองโลกเชิงระบบที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มุ่งเน้นการรอดพ้นจากภัยและวิกฤตเพื่อความมั่นคงและความยั่งยืนของการพัฒนา 2. คุณลักษณะของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตน ได้ในทุกระดับโดยเน้นการปฏิบัติบนทางสายกลางและการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอน คำนิยามความพอเพียงจะต้องประกอบด้วย3คุณลักษณะพร้อมๆกันดังนี้ 3.1 ความพอประมาณหมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไป และไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเช่นการผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ 3.2 ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียง นั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ 3.3 การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกล 4. เงื่อนไข การตัดสินใจและการดำเนินกิจกรรมต่างๆให้อยู่ในระดับพอเพียงนั้นต้องอาศัยทั้งความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐาน 4.1 เงื่อนไขความรู้ประกอบด้วย ความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบ ที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นปฏิบัติ 4.2 เงื่อนไขคุณธรรม ที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต 5. แนวทางปฏิบัติผลที่คาดว่าจะได้รับ จากการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้คือการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน ทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมความรู้และเทคโนโลยี ก็มาเรียนรู้หลักการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่มีคุณค่ายิ่ง และยังมีความลึกซึ้งก้าวหน้าและเหมาะสมสำหรับสังคม หลักการสำคัญ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมี5ประการคือ 1. ความพอประมาณคือความพอดีไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไป ไม่เติบโตเร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไป และไม่โดดเด่นเกินไป 2. ความมีเหตุผล คือทุกอย่างต้องมีที่ไปที่มาอธิบายได้การส่งเสริมกันในทางที่ดีสอดคล้องกับหลักพุทธธรรมคือ ความเป็นเหตุเป็นผลเพราะสิ่งนี้ทำให้เกิดสิ่งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุผลปัจจัย 3. ความมีภูมิคุ้มกันที่ดี จะต้องปกป้องคุ้มครองไม่ให้เกิดความเสี่ยง ที่ไม่ควรจะเป็น เช่น เกิดความเสี่ยงเพราะมีความโลภมากเกินไป 4. ความรอบรู้ ต้องมีความรอบคอบ มีการใช้ความรู้ใช้วิทยาการ ด้านความระมัดระวัง มีการจัดการองค์ความรู้ที่ดี ดำเนินการอย่างรอบคอบ ครบถ้วนรอบด้าน ครบทุกมิติ 5. ความมีคุณธรรมความดี คุณธรรมความดีเป็นพื้นฐานของความมั่นคง ซึ่งประกอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มานะอดทน ภาคเพียร และใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตนะครับ ต่อไปก็ให้นักศึกษานะครับชมคลิปนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ได้ทรงเน้นย้ำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงว่าพระองค์ท่านนะครับ ได้เน้นย้ำในเรื่องอะไรบ้างนะครับ เชิญชมเลยครับ
เศรษฐกิจพอเพียงนี้ ขอย้ำ ว่าเป็นการ ทั้งเศรษฐกิจหรือความประพฤติ ที่ทำอะไรเพื่อ ให้เกิดผล โดยมีเหตุและผล คือเกิดผลมันมาจากเหตุ ถ้าทำเหตุที่ดี ถ้าคิดให้ดี ให้ผลที่ออกมา คือสิ่งที่ติดตามเหตุ การกระทำ ก็จะเป็นการกระทำที่ดีและผลของการกระทำนั้นก็จะเป็นการกระทำที่ดี ดีแปลว่ามี ประสิทธิผล ดีแปลว่ามีประโยชน์ ดีแปลว่าทำให้มีความสุข คนที่เป็นเรียกว่ารัฐบาล หรือข้าราชการ หรือ เจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจหรือใครก็ตาม ก็เป็นประชาชนทั้งนั้น มีหน้าที่ ที่จะประหยัดเงินของ ประเทศชาติ ของประชาชน เพื่อที่จะให้ บ้านเมืองมีความปลอดภัย มีความสุข ใน ขอบเขต ของความร่ำรวยของประเทศ ก็ร่วมกันทั้งหมด ถ้าทำอย่างนี้ได้ ก็เชื่อว่าประเทศคือประเทศไทย จะอยู่ได้ ไม่ใช่ว่ารัฐบาลนี้อยู่ได้ รัฐบาลนี้จะเปลี่ยน หรือจะเข้ามาใหม่หรืออะไรไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าประเทศจะอยู่ได้ เพราะว่า ปฏิบัติอะไรมีประสิทธิภาพ น้ำไม่ท่วม และ ประหยัด ทั้งหมดนี้พูดอย่างนี้ก็คือ เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง
ครับก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนะครับก็เตรียมสมุดปากกานะครับเพื่อทำการทดสอบหลังเรียนนะครับว่า หลังจากที่เราได้เรียนรู้มาแล้วนะครับ เราได้อะไรบ้าง นะครับข้อที่ 1 ข้อใดอธิบายถึงแนวคิด เศรษฐกิจพอเพียงได้ถูกต้องที่สุดก็แนวคิดนี้ใช้ได้เฉพาะเกษตรกรเท่านั้นขอความพอเพียงคือการรู้จักคิดพอใจกับสิ่งที่ตนมีอยู่คอความพอเพียงคือ การพอมีพอกินสำหรับตนเองและครอบครัว งอความพอเพียงหมายถึงพออยู่พอกินพอใช้และไม่พึ่งพาผู้อื่น ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือ งองูความพอเพียงคือ พออยู่พอกินพอใช้และไม่พึ่งพาผู้อื่น สรุปคือเศรษฐกิจพอเพียงหมายถึง การพออยู่พอกินพอใช้และไม่พึ่งพาผู้อื่นนะครับนักศึกษา ข้อที่ 2 หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงที่สำคัญที่สุดคืออะไร ก การจัดการขอ การพึ่งตนเองค การรวมกลุ่มของชาวบ้านง การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความสามัคคี ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือขอไข่การพึ่งพาตนเองนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องพึ่งตนเองก่อนนะครับก่อนที่จะให้คนอื่น ช่วยเรานะครับ เราทำเท่าที่กำลังเรามี ข้อที่ 3 นักศึกษาสามารถนำหลัก การของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการเรียนได้อย่างไรก็เน้นการพึ่งพาตนเองเป็นสำคัญขอไม่ทำความเดือดร้อนให้บุคคลอื่น ข้อปฏิบัติตนในลักษณะการพออยู่พอกินงอถูกทุกข้อ ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือ งองูนะครับ การพึ่งพาตนเองเป็นสำคัญนะครับไม่ทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเป็นการปฏิบัติตนให้พออยู่พอกินนะครับสำหรับนักศึกษานะครับผม ข้อที่ 4 สิ่งใดเป็นเป้าหมายสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงก ความหรูหราข ความฟุ่มเฟือย ค ความอยู่ดีกินดี งเป็นเอกภาพ ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือคอควาย ความอยู่ดีกินดี ความอยู่ดีกินดีคือเป้าหมายสำคัญของคนเรานะครับในการพึ่งพาตนเองหรือครอบครัวให้มีความสุขมีอยู่มีกินที่ดีไม่เบียดเบียนผู้อื่น ข้อที่ 5 แนวความคิดเกี่ยวกับระบบของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพระราชดำริ ในพระมหากษัตริย์พระองค์ใดก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวข พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ค พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ง พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ข้อที่ถูกที่สุดคือ งองู พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงให้หลักแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้พสกนิกรชาวไทยทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาในรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงที่นักศึกษาได้เรียนรู้มาและก็ได้ทำแบบทดสอบทั้ง 5 ข้อ ตรวจแล้วเป็นยังไงบ้างครับได้มีใครได้คะแนนเต็มบ้าง แล้วก็ครูดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้คะแนนที่สูงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็มีรายวิชาต่อไปที่เราจะได้ศึกษาเรียนรู้อีกนะครับในครั้งต่อไปจากเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นักศึกษาสามารถ ค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ สำนักงานกศน.นะครับหรือ QR Code นะครับที่ครูจะแปะไว้นะครับ และครูขอฝากให้นักศึกษาได้ศึกษาทำความเข้าใจในบทที่ 1 เรื่อง นะครับความพอเพียงเพื่อให้นักศึกษาสร้างความเข้าใจในเนื้อหา มาก่อนเรียน และเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ